ดอกไม้จันทน์ ช่วงนี้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่เครื่องเสียงเปิดเทศองค์หลวงปู่หาเรารอในขณะที่กำลังวางดอกไม้จันทน์เสร็จขอเจริญพรเพื่อเป็นการสังวรสำรวม ในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์เรียนเชิญเจ้าหน้าที่เปิดเทศ หลังจากเสร็จแม่ชีเสร็จก็จะเป็นข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวโดย
เป็นมาของอาตมานั้น ก็ผมเคย มาอยู่กรุงเทพ สามพศ
แม่ชีเสร็จเรียนเชิญ
ที่วัดอรนาถศาลา
ข้าราชการชุดปกติขาวต่อ
ท่านมหาประพันธ์ ที่มาอยู่วัด
โยมที่อยู่ด้านหน้าขอชิดฝั่งซ้ายมือก่อน วางที่กระบะได้เลยทั้งสองฝั่งแม่ชีไม่ต้องรอถ้ายืนรอเดี๋ยวโยมเรายืนนานไปแม่ชีเดิน
มาอยู่กรุงเทพที่วัดอรนาถนั้น ราวสองสาม นี้ตอน
เดี๋ยวจะไม่เสร็จง่าย
จะกลับจากกรุงเทพ ไม่ค่อยสบาย มีอาการป่วย เกือบจะเอาตัวไม่รอด
เจ้าหน้าที่เราก็ดูค่อยๆถอยมาเป็นทีละแถวละแถว
ได้อธิษฐาน แก้วมรกต ว่าถ้าหาก ข้าพเจ้า
ตัดไปแถวโน้นแม่ชีตัดไปทหารเปิดทางนี้ทหารกันคนออกไปก่อน
ยังมีชีวิตในการบวช ขอให้
ไม่งั้นไม่เสร็จกระบะเรามีสองฝั่งทางโต้หลุย
โรคหาย
ที่หม่อมราชวงศ์ท่านอยู่หลวงพ่อชินอยู่หลวงปู่ดำอยู่ ถ้าเป็นไปได้สามแถวได้ไหมเจ้าหน้าที่ชลบทหารช่วยดูแลช่วยกัน แยกออกฝั่งซ้ายมือถ้าฝั่งซ้ายเราเดินลงข้างศาลาหอฉันหลวงปู่ไปลงบันไดเหล็กถ้าออกขวามือก็เดินเวียนออกทางด้านขวาไปทางอุโบสถแล้วค่อยรอบซ้ายอุโบสถออกลงทางศาลาหอฉัน จะได้ระบายคนได้คนโยมที่ยืนอออยู่ฝั่งขวามือข้างจิตกถานตอนนี้เจริญพรเดินเวียนไปอย่าเพิ่งถ่ายรูปภาพเดี๋ยวค่อยถ่ายทีหลังมีเวลาในการถ่ายอยู่ไม่งั้นระบายพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาเป็นแสนไม่หมดต้องขอความสะดวกด้วยอย่าเพิ่งยืนออให้เดินเวียนขวามือออกไปพระคุณท่านด้วยนะครับผม อย่าเพิ่งบันทึกรูปภาพให้ค่อยๆทยอยออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าวันนี้เหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์เดินทางมามากผู้คนก็มามาก ในการวางอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ ต้องขออภัยเพราะฉะนั้นทางออกของเราจะมีอยู่สองทางเดิน วางที่กระบะไม้สักฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็นำเวียนออกทางด้านซ้ายข้างศาลาหอฉันจุดหนึ่งจุดที่สองวางที่น้องช้างฝั่งขวามือออกทางขวามือแล้วก็เดินเวียนออกไปทางกองอำนวยการก็ได้ ขอ กำลังคุณโยมที่นั่งอยู่ในกอง อยู่ในประรำพิธีที่ข้าราชการชุดปกติขาวช่วยขยับเก้าอี้ค้อนเข้ามาให้หน่อย ฝั่งเต็นท์มูลนิธิสิริภักดีฝั่งซ้ายมือเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมดูช่วยกันเพื่อเปิดทางให้พี่น้องเราข้าราชการชุดปกติขาวดูช่วยกัน เปิดช่องทางออกอีกทางที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนั่ง เปิดช่องทางออกมาขยับเก้าอี้ชิดเข้ามา จิตอาสาหมวกเสื้อ